นี่ถ่ายในเว็บนี่
ไม่ถ่ายแบบนี้ถ่ายแบบพูดตอนที่ว่าเปิดตัว โอเคครับสวัสดีครับผมมาไม่ได้ยินเนี่ย
แล้วเราจะกลับมาเหมือนเดิมอีกครั้ง
ครับนี่เป็นบรรยากาศของนายเฉวงนะครับดู คือ
อันนี้มีร้านชาบูมากินกันได้นะคะมีโครงการคนละครึ่งด้วยค่ะ
โอเค
รับเราชนะคนละครึ่ง
ติดหน้ามึงเต็มๆเลยมั้ง
มาตรา33นี่โรงแรมก็ยังเปิดกันอยู่นะคะ
บาร์อะไรก็ยังมีนะครับ
ใครที่สนใจจะพักก็มาได้นะคะเราไม่ได้ร้างอย่างที่คิดนะคะ
ไม่ได้ ไม่กูไม่ได้ยิน นี่อากบาร์ครับ อากบาร์ได้ข่าวว่ายังเปิดปิดว่ะ อากบาร์ยังปิดนะเบอร์เกอร์คิง นี่เป็นไอ้นี่สมุยเขาเอาไฟลงข้างล่างแล้วครับนี่คือตู้ สายไฟลงใต้ดินครับเราจะพัฒนาแล้วตอนนี้เราพัฒนาเพื่อรอนักท่องเที่ยวกลับมา
อันนี้นะคะก็เฉวงการ์เด้นก็ยังเปิด
โอ้โซนด้านนี้มืดเลยนะครับพี่
ค่ะบางโรงแรมก็ปิดปรับปรุงเพื่อ renovate ที่จะรอสมุยกลับมาฟื้นฟูอีกครั้งนึงนะคะบางโรงแรมก็
เอาไปต่อ
ค่ะส่วนร้านค้าอีกไม่นานก็จะกลับมาสว่างไสวเหมือนเดิมนะคะ
เฮ้ยมืดมืดมืดจริงอ่ะผมมืดจริงอ่ะ
ตอนนี้ก็ แม่
วันนี้นะไหมเอา ดูทางไหนได้ไง
สาขาเกาะสมุยนะคะ
เดี๋ยวเอาไปนะบุรีรักษา เอา
บุรีรักษาก็ยังเปิดนะคะอันนี้ก็จะเป็นรถของนักท่องเที่ยวคนไทยนะคะที่มาเที่ยวสมุยค่ะ
เฮ้ยเยอะนะพูดถึงเยอะนะ
นี่ค่ะ พูดถึงก็มีคนมาเที่ยวเยอะนะคะตอนนี้ บอกแล้วค่ะสมุยเราไม่ได้ร้างค่ะ
นี่ได้ในโรงแรมเนี่ยนี่
อันนี้บานาน่าค่ะ
บานาน่าแฟนซี
บานาน่าค่ะ
อันนี้ เอา จุดชมวิว ตรงนี้ก็เป็นร้าน อาหารง่ายๆนะครับพวก ชาบูปิ้งย่างซีฟู้ด
ซีฟู้ด
ไฟช็อต เอาพี่
ค่ะตรงนี้เป็น สวนสาธารณะนะคะพลุเฉวงค่ะ สำหรับที่คนออกมาออกกำลังกายนะคะ
ตอนนี้คนก็เต้นแอโรบิกกัน
ขออนุญาตถ่ายนะคะ ค่ะร้านวัยรุ่นค่ะ
โอ้สกูนะ เด็กกรุงเทพมาแล้วร้านเหล้าร้านอะไรก็มีนะ
บอกแล้วไงคะสมุยเราไม่ได้เงียบและไม่ได้ร้างค่ะ
ไม่ได้เงียบตรงนี้ผัดกันปิ้งไหมนี่พี่ตรงนี้ตรงนี้ร้านผัดกันปิ้งนะ
อันนี้นะคะ
วันไหนผมจะมารีวิวครับถ้าว่า ว่างก็จะมา อันนี้ ไวเวห้องร้านไม่แล้วครับพี่ไม่แล้ว
ใช่นะคะ
ครับ ตอนนี้ที่เราเห็นก็จะเป็นแบบคนมาออกกำลังกายกันนะ
ค่ะ
บางทีคนที่มาเที่ยว
ยามเย็นค่ะมา รับลมได้ค่ะ
วิวดีมากตอนนี้วิวดีมาก แสงในกล้องคือดีอ่ะโอ้โห โคตรสวยอ่ะ
อันนี้ก็จะเป็น ถนนคนเดินนะคะมีของกินของ gift shop เสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าหน้าเซ็นทรัลนะคะ
อยู่ หน้าเซ็นทรัล เนี่ย ไปเลยแต่เดี๋ยวก่อน เยอะแยะเลย
โอเคค่ะ
มาจุดเช็คอินของเกาะสมุยอีกแล้วครับ
แล้ว เดี๋ยวเราจะมาถ่ายกลางวันให้ดูนะคะ ว่าสมุยเรา ยังเหมือนเดิมค่ะ